ช่วงนี้ก็ใกล้จะถึงเทศกาลปีใหม่กันแล้วนะครับและหลายท่านก็คงจะได้มีโอกาสหยุดยาวและก็คงจะได้ใช้โอกาสนี้ได้พาครอบครัวไปร่วมทำบุญทำกุศลตามวัดต่างๆเพื่อความเป็นมงคลให้กับชีวิตนะครับแต่ถ้าหากท่านใดยังไม่รู้จะไปเริ่มต้นเที่ยวแล้วก็ทำบุญที่ไหนวัดหนองตากยาอภัยสัตว์ที่ตำบลหนองตากยาอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีที่รายการได้มีโอกาสนำเสนอภาพการจัดกิจกรรมจากทางวัดแห่งนี้มาอย่างต่อเนื่องหลายครั้งด้วยกันก็จะได้มีการจัดงานจัดกิจกรรมให้เราได้เดินทางมาร่วมทำบุญเช่นกันนะครับโดยในวันอาทิตย์ที่ 28 ธันวาคมที่จะถึงนี้ทางวัดก็จะมีพิธีเททองหล่อองค์สมเด็จพระพุฒาจารย์โตพรหมรังสีองค์ใหญ่ในวาระที่ 5 ขึ้นนะครับซึ่งในครั้งนี้ถือได้ว่าเป็นวาระที่พิเศษและก็ยิ่งใหญ่เป็นอย่างยิ่งเพราะนอกจากว่าถ้าหากท่านใดที่ได้เดินทางมาร่วมพิธีในครั้งนี้จะเหมือนเป็นการได้มาร่วมสร้างบุญสร้างกุศลให้กับชีวิตในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันแล้วยังถือได้ว่าน่าจะได้บุญได้อานิสงส์เป็นอย่างยิ่งเพราะวาระนี้เป็นการเททองหล่อชิ้นส่วนที่ใหญ่ที่สุดในบรรดาชิ้นส่วนทั้งหมดที่จะได้ทำการเททองหล่อนะครับครั้งนี้จะเป็นการเททองหล่อในส่วนช่วงคางลำคอลงมาถึงช่วงไหล่ซึ่งคาดว่าน่าจะใช้ทองเหลืองในการเททองมากถึง4 ตันเลยทีเดียวฉะนั้นท่านใดที่มีความศรัทธาในท่านเจ้าประคุณสมเด็จพุฒาจารย์โตพรหมรังสีห้ามพลาดก็สามารถที่จะเดินทางมาร่วมสร้างบุญสร้างบารมีกับทางวัดหนองตากยาอภัยสัตว์แห่งนี้กันได้เช่นกันนะครับ
ในพระเดชพระคุณท่านคุณสมเด็จพระพุฒาจารย์โตพรหมรังสีซึ่งหล่อด้วยทองเหลืองทั้งหมด32ชิ้น นะแต่ก็ต้องอาศัยนะศรัทธาญาติโยมที่ต้องมารวมพลังกันเพราะว่าใช้งบประมาณในการสร้างค่อนข้างสูงถึง30กว่าล้านบาท แต่ก็ดูจากศรัทธาของญาติโยมที่มาค่อนข้างที่จะล้นหลามอาตมาคิดว่าคงจะสำเร็จได้ไม่ยากนั้นที่ญาติโยมที่ได้ติดตามรับชมรายการส่องธรรมอย่างนี้มาตลอดก็คงจะได้เห็นภาพบรรยากาศแต่ละวิธีแต่ละวาระ การที่จะสร้างพระใหญ่เนี่ยต้องอาศัยตัวศรัทธาเป็นที่ตั้ง นะถึงจะทำได้เพราะว่าที่อาตมาสร้างในครั้งนี้ อาตมาไม่ได้มีเจ้าภาพใหญ่ที่เป็นชิ้นเป็นอันแต่มาอาศัยความศรัทธาที่จะมาเป็นจุดเริ่มต้น จุดประกายให้กับญาติโยมทุกคนนะที่มารวมจิตรวมใจ รวมพลังกันแต่ในวาระตอนนั้นญาติโยมที่มาเป็นเจ้าภาพที่ญาติโยมได้เห็นได้มีจิตศรัทธาต่อองค์สมเด็จจริงๆโยมได้เสียสละทรัพย์ ซึ่งหาไม่ได้ยากลำบากนะนำมาสร้างเป็นตัวองค์ทองเหลืองเป็นตัวองค์สมเด็จพระจันทร์โตไว้เป็นที่กราบไหว้ให้กับพระภิกษุสงฆ์สามเณรญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาเด็กๆและเยาวชนให้กราบไหว้อยู่ตราบนานเท่านานเลยละจ้ะนั้นสิ่งนี้นะญาติโยมนะเป็นสิ่งที่เราจะพบเราจะเจอเนี่ยมันหายากโยมยิ่งเราเกิดมาพบพระพุทธศาสนาที่เราจะได้สร้างคุณงามความดี สร้างพระอริยสงฆ์สร้างพระใหญ่อย่างนี้มันหายาก เพราะทำไมถึงบอกว่าหายาก เพราะวัดแต่ละวัดเนี่ยจะใช้งบประมาณในการสร้างค่อนข้างต้องใช้งบสูงปัจจัยสูง ต้องอาศัยตัวศรัทธาที่จริงๆจังๆ จึงจะสร้างได้นั่นถึงได้บอกว่าสร้างยาก เพราะเป็นองค์ใหญ่โยมนะไม่องค์เล็กๆอาตมาภาพในนามตัวแทนของคณะพระภิกษุสงฆ์ของวัดหนองตะยาไพศาลแห่งนี้ก็ขออนุโมทนากับญาติโยมทุกท่าน ส่วนในวาระที่5นะอาตมาภาพก็ขอเชิญชวนญาติโยมมาทำบุญส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ เสริมบุญเสริมบารมีให้กับชีวิต ให้กับครอบครัว ให้กับหน้าที่การงานนะจ๊ะ ในวันอาทิตย์ที่ 28 ธันวาคม 2557 นะจ๊ะ เจริญพรจ้ะ